หนังครัวไหมไม่เยอะเลย หมอ
กูรู้แล้วแหละไอ้เหี้ยทำไมหมอถึงบอกให้ไปรักษาปากก่อน กูเข้าใจเหตุผลแล้วไอ้เหี้ย ถ้าเราจะโดนมาหนักเพื่อนกู
วันๆต้องเจอรับฟังอะไรก็ไม่รู้
เพื่อนกูโดนมาหนักไอ้เหี้ยเออใครเนี่ย พี่นั่นแหละไอ้เหี้ยแปลงและไอ้สัตว์พี่ยากิเนี่ย
เข้ามาถึงแม่งล็อกเลย
ตาย
ฮันมันจะวิ่งตามเข้าบ้านเลย
ตายหน่อยไม่ตายกูตายนะ
โอ้ยไง
นี่ไงขึ้นเสียง50,000
อะไรผมล็อกผม
นี่ไง
ผมเองครับผมเอง
โอ้ย
นี่ไง
ปั่น
หมอยไปแล้วหมอยไปแล้ว
มาแล้ว
ไอ้หมอยผิดแล้วไอ้หมอยผิดแล้ว
นี่ไงเฮ้ยโอ้โหโดนเลยวะ
นี่ไงแข่งแล้วแข่งแล้วแข่งแล้ว
เค
พี่วัวพี่วัวอ่ะพี่วัว หันมาแล้วหันมาแล้วระวัง
ตายตายตาย
ตายตาย
ปั่นนิดเดียวปั่นนิดเดียวปั่นนิดเดียว
ไอ้เหี้ยหมัดมาไอ้
หมัดมาเต็มเลย
โอ้โห
ผิดแล้วผิดเคแล้ว
พี่หมอยครับ
แล้ว
แตก
โอ้
เอ้ยพี่เคนักวิ่งว่ะเดี๋ยวนี้
เฮ้ยยากิตายยังอ๋อ ตก แกเราพิษ ปล่อยหน้าครับ เสือแจก เอาหวานคนละที
โอ้โหดูเลือดป้าโคตรน่ารักอะ
เดียว
เหลือทำไม
หมอยผิดแล้วหมอยผิดแล้ว
เดียว
ยิงแล้วยิงแล้วยากิยิงอยู่ โอ้โห
เสียงนี่ไงหน้าก็ไป79,000โอ้ย หน้าก็ไป
โดนแข็งบริมัด
ปั้นสายปั้นสาย
สวย
พินปอยก่อนพินปอยก่อน
เลย
โอ้โห
พินปอยก่อน
ของว่ะ
ยิงล้มเป็นผักก่อนนะไปไอ้สัตว์
บ้านหลุดตัวเดียวบ้านหลุดตัวเดียว
ไอ้หลุด
แตก
แย่แย่แย่
เคผิดแล้ว
เคโดนเคตายเคตาย
มันมาวิ่งกลับว่ะ
หวานหวาน
เฮ้ยหวานหวาน
เดี๋ยวผมอย่าให้บ้าน
ตาม
แล้ว
ไปไอ้สัตว์
ไปไปอยากมาปล่อย
ทำไมจะกิน ไป
เอ้าใครยิงพินสะท้อนน่ะ
สวย
ตรงไหนตรงไหน
เอา
พี่อยู่หน้าประตูเนี่ยสะท้อนไปคนเดียว
งงเลยผมตีไอ้นี่อยู่แล้วอยู่ดีสะท้อนเฉย
เฮ้ยหวานหวานหวานคนละที
กล้าซับแล้วพี่
กิดปอยกิดปอยกิดปอยกิด
เหี้ยตีไม่ออกว่ะพี่
ปอยปอยในบ้านปอย บ้านเขียบ้านเขีย
มัดมัดมัด
วัดใจ
วัดใจ
วัดใจหรือวัดดวง
วางวาง
วัดดวง
หวาน
โอ้แม่งมีแต่พินวิ่งมาไอ้เหี้ย
หลอกไว้หลอกไว้ผิดแล้ว
กูเนี่ยมึงอะ
เอี่ยว
เอาวิ่งวิ่ง
เอี่ยว
เยี่ยวหรือเยี่ยว
เอี่ยว
เยี่ยวมากกว่าไอ้เหี้ย
นี่เราอะ
พี่ตูน17,000ป่ะพี่
ใช่ใช่
เชียแดงหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ปล่อย เอากลาง
ต้องวิ่งกับเราดาว
กลางกลาง
พี่ลงตีพี่ลงตี
โอ้ยเหี้ยโดนไอ้สัตว์
โอ้โหโดนทางซ้ายเรียบเลยเห็นนะ
เอาลุงทิ้งกันไปแล้วแหละ
โอ้ยสองตัวเลยว่ะ
ด่าสองตัวตีกันไปด่าสองตัว
ตีกันไปแล้วแหละเฮ้ยหันขวาขวายิงอยู่พินปล่อยปล่อยปล่อย
ช่วยกูด้วยที่ไรมันอะไรไอ้สัตว์จะยิงกูเหรอ
กิยากิยากิปล่อย
หวาน
วานวานวานผิด
ตายเฮ้ยเรา
หวานโดนพลิกแตกหวานโดนพลิกแตก
ไปบ้านเชียร์
เออหนาว
หนาวอะไรวะแค่นี้หนาวแล้ว
หนาวไอ้เย็นจะเยือกเลย
หมอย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 มันเล็งใครอยู่
พินมาแล้วพินมาแล้วลบลบ
ไม่รู้ผมจะปีนธงแล้วเนี่ย
กูว่าเดี๋ยวไปหมดวง
โน่นโน่นตีของมาโน่น
กลาง
ไอ้หมวยเลือด30เลยอะ
ล็อกล็อกเหรอล็อกเหรอไอ้เหี้ยล็อกเหรอกูก็เล่นมึงอยู่
แตกเก้เก้
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ยติด12เมียไม่ตาย
แล้วยิงยากิตายแล้วสะท้อนไงวะ
โอ้ดูแต้มดิ
แจม
นี่ไงล็อกเลยนะ
เอ๊ะมีพินเข้าบ้านตัว
ไอ้หมอยหมอยหมอยผิดแล้ว
ตายครับ
ไหนไหนในบ้านเคลียร์เปล่า
ไอ้วานไอ้วานไอ้วานอยู่หลัง
แล้วแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้วานไอ้วานอยู่หลังไอ้วานยังไม่ตาย
ไอ้วายยังอยู่
เคติดอยู่
คนละทีคนละทีไป
สอน
โอ้โหวิ่งไล่บ้านวิ่งหมดเลยอะ
ผมเองพี่ผมนึกว่านินไอ้สัตว์
โดนเตะ25ตาย
นี่ไงตายนี่ไง
บ้านหลุดนะ
เห็นเข้าบ้านตัวหนึ่ง
วิ่งไล่อยู่นะโอ้โหแม่ง
เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิดอยู่ไหนละ
เนี่ยมันวิ่งอยู่ขวาพี่
เอามาเจอแล้วเจอแล้ว
เออ
อยู่พี่
ตายครับ
นี่ไงตีมือ
แข่งแล้วจ้าแข่งแล้วจ้า
ทันทัน
ล็อกไว้เซตโต้ผมไม่วิ่งล็อกไว้ล็อกไว้
ออกแล้วเมื่อกี้
นี่ไงไล่ถึงห้า
เดี๋ยว50,000เดี๋ยวไป50,000
เดี๋ยวผมพับบ้าน
พิษดิพิษดิ
แข่งแล้วจ้า
ตายตายตาย
โอ้โห
โอ้โหไม่โอ้ยเจ๊อย่างนั้นแหละ
เหี้ยอะไรวะโดนน
เราโดนบ้านด้วยไงพี่
ต้องบัตรฟอไว้เลย
เฮ้ยโอ้โหโดนร้อนโอ้โหหมดกองเลยอ่ะ
อ้าวไปไหนตัววะเมื่อกี้แบบ
ตายแล้วพี่เห็นนะ
มาแล้วนู่น
ไอ้ควายบัตรมา
ไปแล้วนี่พี่เก้พี่เก้
มาบัตรมาบัตรมา
ไปเกิดไป
ไอ้สัตว์เออ
แม่ง
แข็งเนี่ยนินแข็งสองตัวเนี่ย
บ้านตรงบันไดพี่
โอ้โหไอ้ที่ติด12อีก
เดี๋ยวหันมาแล้วหันมาแล้ว
ยากิ
ตายโอ้ย
เกือบล็อกอย่าง
เฮ้ยไม่มีนิตีปั้นเลยวะ
นี่ผมมาแล้วผมมาแล้วปึ้งวิ่งออกมา
ปล่อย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 
ไม่ต้องเดินมึงอ่ะ
ถอนไอ้เหี้ยดูเนี่ยในสภาพ
ยากิมายากิมา
อยากได้อ่ะอยากได้อ่ะ
ยากิหลุดยากิหลุด
เฮ้ยผมมาแล้วมาแล้ว
ไม่ตายหรอวะ
โจ้โอ้โหโจ้กูตายห่าเลย
มาแล้วมาแล้วหันมาหันมา
ไอ้หมอยไอ้หมอย
ล็อกดิ
ตาย
ไอ้หมอยไอ้หมอยหมอยตาย
ไอ้เหี้ยถอนสิ
เกี่ยวเกี่ยว
รอด
เดี๋ยวลง
โอ้หนาว
ยากิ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 
ทันไม่ทันไปแล้วสองตัวยังเล่นไม่เล่นแต่บ้านเราเลย
วาหลุดวาหลุด
นี่ไง52,000
ไปดิคนละจึ๊ก
เกี่ยว
อ่า
ปันเกิดแล้ว
เดี๋ยววิ่ง
เกี่ยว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 
ปันขวา
นี่ไงกูท้อนด้วยเลย
เอ้ย
พังหมดพังหมดพังหมด
เติมแล้วผมเติมแล้วพี่
มาแล้วไอ้เหี้ยไอ้วานมาอีกแล้ว
ทันทัน
ตาย
ตาย
ไอ้วานล็อกถึงไว้ก่อน
ทันตาย
ล็อกปล่อยล็อกปล่อยไว้ก่อนล็อกปล่อยล็อกปล่อยไว้ก่อน
เชื่อแล้วเชื่อแล้ว
อันนี้ไงบอกว่าล็อกปล่อยก่อนนี่ไงตามไปเลยค่ะไอ้เหี้ย
ด้วย
ตอนนี้กล้า
โอ้โห
ยากิมา
เข้าได้ไหม
พี่ก้าเกิดนอกไหน
ระวังโบฟรีโบฟรี
มา
เดี๋ยวรอก่อนพี่ตูนมานอก
ไปเลย
มา
มา
เก็บยากีก่อนไปไปดิไปดิเอาไปเลยเอาไปเลย
ผิดแล้วเคผิดซ้ำแล้ว
ตรงนี้ส้นตีนทั้งนั้นเลยนี่
หมอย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 
แย่แย่หลุดพี่แย่หลุด
ผิดไม่ได้หมอย
หมอหมอหมอ
หมอยตายหมอยตาย
แย่ซ้ายนะพี่
พี่ตูนยิงดิ
ล่วงไปในสัตว์
ติด12แล้ว
เอ้ยถึงไว้ถึงไว้ถึงไว้งั้นละถึงไว้ถึงไว้ไอ้เหี้ยหลบดีจังวะไอ้สัตว์
หมอใครอีกคนนึงวะ
หน้า
หมอผมหมอ
โอ้โห
ตายตายตาย
ปั้นมันปั้นมัน
ไปวิ่งมาใหม่ไปยากิไปวิ่งมาใหม่
เยียติดสอง
หมดแตกหมด
หาคนเก้
แก้แล้ว
ยากิมายากิมายากิมาปล่อย
เก่งแล้ว
ตาย
ขีดตายขีดตายนาตาย
แก้แล้วแก้แล้ว
เยี่ยวตาย
เกิด
นี่ไง
ปั้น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  ปล่อยปล่อย
โอ้โห
เอ้ย
อะไรวะ
โอ้โหติ๊กเกอร์ไอ้ควายตายให้หมดไอ้เหี้ย
ไอ้วานวาน ติดแล้ว
ตาย
ไอ้เหี้ยตีเขาได้นิดเดียวไอ้สัตว์มัวแต่กดติ๊กเกอร์ไอ้สัตว์โดนยิงล้มหมดเลยไอ้เหี้ย
มาพี่ก้าไอ้ก่อน
เค เคเค
ชีวิตติดกิโล
ตายตายตาย
หันกวางน้อยหันกวางน้อยติดแล้วติด12
ทันตาย
ตาย
มาไอ้หมอยก่อนเลยหมอยก่อนเลย
ในบ้านอ่ะในบ้านเป็นไง
แข็งหมดพี่ก้า
สวย
ปั้นขวานะ
โอ้โหถอนอีก
อืม
คนละทีคนละที
ไอ้เหยียบ
เอาดิเอาดิหลิวหลิวตีดิ ตีท่าเดียวเลย
ขึ้นมายิงดูปะนะไม่ได้
ตีปั้นอยู่
แดงหมดแดงผมหมดแดงผมหมด
เอ็นมาแล้ว
แตก
นาคนาคนาคอย่าคิดขวมัน หวานหวานหวาน
ตาย
เฮ้ยพี่ระวังโดนฟรีนะพี่
ปัดตาย
มาปั้นมัน ไอ้บุกว่าไหนวัวตีปั้นอยู่แต่เดียว
โอ้ ถอนพินเข้าไปนะพินเข้าไปนะ
นาคยา
ปล่อยปล่อยโต๊ะยา
ทิ่มไปแล้ว
หมดเลย
ทิ่มไปแล้ว เบรกไม่ทันสอรี่
ก้าอยู่ไหนวะ
พี่ตายเมื่อกี้พี่มาลื้อหมอมัน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไงดี
เอาไงใครตีพี่ใครตีอ่ะ
โดนปะ
โดนไปแล้ว
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
ปั้นปั้นปั้น
ตายแล้วพี่ตายแล้ว
โดนก็ตายเอาเมื่อกี้
ถามมาถามมาถามมา
หรือไม่เข้าตรงไหน
โดนอะไรตายอ่ะ
ถ้าวิ่งบักเหรอ
ถึงตัวเลย
ก่อแตกแล้วเอาก่อแตกแล้วเอาล่วงเลยสัตว์ก่อแตกก็ล่วง
พีทไอพีท
เหมียวมาเหมียวมา
ไม่เห็นว่ามีใครตามเลยตี
เป็นแดดแป๊บ
พี่โตพุ่งดิพี่โตพุ่งดิพี่โตพุ่งดิพุ่งดิพุ่งดิ
พุ่งแล้ว
ไปบ้านมันกัน
พุ่งเลยด้วย
พีทไปบ้านมันกัน
อื้อหือ
วิ่ง
เดี๋ยวพี่ก้าไปหนึ่งไปหนึ่งผมตายอยู่
โอ้โห โดนมีดบลูทูธ
มีดบูทูก่อน
พี่ก้า
เฮ้ย
แก้
แก้ไม่ได้
แม่งเอ้ยที่บวก12นี่
เข้าบ้านเป็นตัว
เอาครับ200อย่างไงนะ
โอ้โห
โตแกแล้วโต
ครับผม
เดียวปอย
อือ
โตหันมา
ตบแล้วไม่มีเกาะด้วย
หวานหวาน
แข่งไว้แล้ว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 
ไอ้
เสียยา
โอ้โห
เดี๋ยวทั้งสูตร
หายเลยแต่หน้า
เฮ้ยเหี้ยหน้าบ้าน
หมดเลยว่ะ หน้าเก็บหมดเลยว่ะเมื่อกี้
นำแล้วนะ100นะ
ตายแล้วยากิ
ตายตายตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ปั้นเกิดปั้นเกิด
หวานเข้าไปหวาน
หันมาหันมา
หันกลางหันกลาง
เคลียร์เคลียร์เคลียร์บ้านเคลียร์บ้านเคลียร์
ไปไปไป
ปั้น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 แป๊บ
ยากิตาย
ตาย
ปั้นมันเนาะปั้นมันต่อนะปั้นมันต่อนะ
ไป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 โถมมาเลยโถม
เร็ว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 ไอ้ฮันเฮียแอนเฮียไล่หนูใจเลย
โอ้ย
กิดคนละทีกิด
โอ้สี่หก
แม่งกูมาไล่โมว
ตามอยู่นะยังตามอยู่200
ยากิยากิยากิยายิงไอ้เหี้ยเอ้ยกูยิงเอง
เอาละเอาดิมาดิร้องมาดิกูหลังทองแล้ว
มันมา
สัตว์
แข็ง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 สกิลกูดิมันจะพุ่งแล้วมาล็อกจนเพื่อวะ
วัววัววัว
ปั้นขวาไม่มีคนตีปั้นเลย
ตีปั้นหน่อยตีปั้นหน่อย
ปั้นเกิดปั้นเกิดปั้นเกิดพี่
ไปวิ่งใหม่ควาย
บ้าน
ตีกันกันเร็ว
ไอ้หน้าเอาคนเดียวพอ
ตายตาย
เอาคนเดียวพอ
หัวมัน
คนเดียวพอ
ตายตาย
ข้างหลังมาแล้วข้างหลังมา
โอ้โหเหี้ยเลยเลยพายไป
โอ้โหต้องตีเต็มบ้านเลย
ขึ้นอาหารในสัตว์
ชิบหายแล้ว
หันมาพี่โด
นำ101แล้วนำ100เราปั้นให้ได้ปั้นให้ได้แล้วโถม
เอาได้แล้วสองทีสองที
ทั้งหมดทำ
ไปไปนินออกไปเลยนินออกไปเลย
ปั้นปั้น
เราแดงแป๊บเราแดงปั๊บแดงหมด
ปั้นมันนะปั้นมันนะ
ไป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 โถมเลย
ไอ้วันไปคิวเฉยคิว
เฮ้ยเฮ้ยทำปั้นหมด
โอ้โหแข่งไปแล้วแข่งไปแล้วแข่งไปแล้ว
เฮียปีนเข้าไป
สองด้วย
โตแก้ไปแล้ว
ครับผมโหดีนะเมื่อกี้แก้ผมตี12ด้วย
คิวห้ามตายนะคิวคิวอย่าตายอ่ะ
แตกแตกแตก
เฮ้ยป้าเราลืมเกิดว่ะป้าเราไม่เกิด
อย่าให้มันได้ปั้นอย่าให้มันได้ปั้น
คิวคิวอยู่บ้านเลยคิวอยู่บ้านเลยหัวดาวอะเยียวเยียวเยียวปอยปั้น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 
แย่มาแล้ว
ปั้นมัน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 มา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 
ปั้น
ปั้นด่วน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 ปั้นได้ปั้นจะชนะแล้ว
นี่
เอ๋ไปไป
เดี๋ยวนี้ไป
ไม่ต้อง
แข็งดิเฮียแข็งออกดิ
วิ่งไปไอ้สัตว์ยังไงก็แพ้
เฮ้ยเฮ้ยเราพยายามเก็บตอนนั้นผมตายเก้าเลยนะ
ตัวท้ายขอนะ
ดื้อกูลูกไปดิลูกไปดิไอ้สัตว์สู้เลยไงมาเฮ้ยเฮีย500นะ
ดาเมจออกไปแล้วพี่เมื่อกี้
400 400แล้ว
ทีสุดท้ายวะคุยเลย
เราจบแล้ว
เออ
เฮีย
ไอ้สะท้อน
easy เลยสัตว์
เอา
easy แล้ว